คำเตือน คลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นสำหรับคนที่มีปัญหาทางการเงินนะครับ เพราะการเล่นมีทั้งได้ มีทั้งเสีย และไม่ได้อยู่ที่ดวงเพียงอย่างเดียว เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งด้วยนะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับจ๋อดอกจิกอีกแล้วนะครับใน AECC Game บาคาร่านั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับผมมากับทุนเพียงแค่
Okay.
200 บาทนะครับกับเทคนิคที่ผมทำกำไรกับบาคาร่ามาหลายครั้งแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเทคนิคที่ผมจะใช้ในวันนี้คือเทคนิคอะไรนั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็ดูเขาไพ่ห้องนี้มา 3 ตาแล้วครับอันนี้ก็เป็นตาที่3แล้วครับสรุปว่าเขาไพ่ห้องนี้นะครับเป็นไปตามเทคนิคที่ผมจะใช้วันนี้พอดีเลยนะครับผมก็เลยเลือกห้องนี้นั่นเองนะครับแต่ห้องนี้ค่อนข้างกระตุกค้างบ่อยพอสมควรเลยนะครับผมมาครับเดี๋ยวมาเริ่มกันนะครับเป็นไปตามเขาไพ่แล้วครับเดี๋ยวผมขอแทงตามเทคนิคไม้แรกกันเลยครับไม้แรกผมขอลงไปที่ player ทั้งหมด200 บาทอ้าวค้างอีกแล้ว ผมขอลงไปที่ player ทั้งหมด200 บาทแล้วกันนะครับไม้แรก เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าไม้แรกจะเป็นไปตามเทคนิคที่ผมได้นำมาใช้ในวันนี้หรือเปล่านะครับผมแต่ผมค่อนข้างมั่นใจมากๆนะครับว่าไม้แรกจะออกไปที่ player แน่นอนนะครับเพราะว่าผมดูเขาไพ่มา3ตาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเราลุ้นไพ่ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเปิดมา player 8เข้าครับอะไรเข้า1เข้าครับป๊อก9ไม้แรกเลยครับเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับไม้แรกก็ได้มาแล้วครับ400 บาทนะครับนิ่มๆกับไม้แรกไปเลยนะครับผมบอกแล้วนะครับว่าผมดูเขาไพ่ถ้าผมมั่นใจไม้ไหนผมเท all in ไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นครับอย่ารอช้านะครับไม้ที่2ผมต้องแทงไปที่ banker แล้วกันนะครับไปที่ banker 400 บาทเลยโอ้โหห้องนี้ค้างบ่อยพอสมควรเลยนะครับแทงไปที่ banker 400 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไม้ที่2นี้นะครับจะเป็นไปตามเทคนิคไพ่ที่ผมแนะนำมาใช้ในวันนี้หรือเปล่านะครับแต่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าไม้ที่2ก็ยังตรงตามเทคนิคไพ่ที่ผมได้นำมาใช้ในวันนี้อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นครับไม้ที่2จะต้องออกไปที่ banker เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเราลุ้นไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่ามันจะออกไปที่ player หรือ banker นั่นเองนะครับเปิดไพ่มาครับ อะไรเข้า8เข้าที่ player แล้วก็ banker นะครับจั่วใบที่2มาเรียบร้อยนะครับป๊อกอีกแล้วนะครับป๊อก8ที่ banker ได้มา780 บาทนะครับผมบอกแล้วนะครับว่าถ้าผมมั่นใจไม้ไหนนะครับผมจะ all in ไปที่ไม้นั้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับไม้ที่2นะครับเป็นไปตามเทคนิคไพ่ที่ผมได้นำมาใช้ในวันนี้นะครับไม้ที่3นะครับอย่ารอช้านะครับผมจะต้องลงไปที่ banker เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าตามเทคนิคไพ่แล้วนะครับไม้ที่3จะต้องลงไปที่ banker เป็นที่แน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมขอลงไปที่ banker 780 บาทแล้วกันนะครับไม้นี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพร้อมๆกันเลยนะครับว่าไม้ที่3นี้จะออกไปที่ banker จริง ๆ หรือเปล่านะครับจะได้3ไม้ติดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับใบแรกครับเปิดมานะครับลีลาจริงๆเลยคนดูคนนี้ <laughs> เราไปดูกันเลยนะครับว่าใบแรกอ้าวเปิดไพ่มาแล้วครับ รู้สึกว่าห้องนี้ค้างๆกระตุกกระตุกพอสมควรเลยนะครับเปิดมาเรียบร้อยไหม จั่วใบที่3มาครับ เปิดมา7แต้มนะครับได้มา 1,521 บาทนะครับโอ้โหผมบอกเลยนะครับว่าห้องนี้ค่อนข้างค้างบ่อยพอสมควรเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับถือว่ายังได้กำไรอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับไม้ที่4นะครับอย่ารอช้านะครับตามเทคนิคไพ่นะครับเราต้องแทงสวนไปที่ player เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมขอบอกก่อนเลยนะครับใครจะเล่นบาคาร่านะครับอย่างแรกนะครับต้องใจเย็นๆแล้วก็มีสตินะครับผมแล้วก็ต้องอ่านเขาไพ่ให้เป็นนะครับอย่างไม้นี้ครับผมขอลงไปที่ player 300 บาทนั่นเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไม้นี้จะออกไปตามเทคนิคไพ่ที่ผมไม่ได้ใช้หรือเปล่านะครับแต่ไม้นี้ผมค่อนข้างไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับผมก็เลยลงไปที่300 บาทลงแบบน้อยๆไปก่อนนะครับผมขอดูเขาไพ่ตานี้ก่อนนะครับว่ามันจะตรงไปตามเทคนิคไพ่ที่ผมได้นำมาใช้ในวันนี้หรือเปล่านั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่ามันจะออกไปที่ player หรือ banker นั่นเองเปิดมานะครับ1แต้มนะครับต้องลุ้นใบที่3กันแล้วนะครับว่าใบที่3จะได้อะไรมาเปิดมาครับ4เข้าครับได้5แต้มครับ banker อะไรเข้าเรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะครับ5แต้มได้มา600 บาทนั่นเองนะครับผมได้มา4ไม้ติดแบบนิ่มๆกันเลยนะครับผมบอกแล้วนะครับว่าเขาไพ่ห้องนี้นะครับเป็นไปตามเทคนิคไพ่ที่ผมจะนำมาใช้ในวันนี้พอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตามเทคนิคไพ่แล้วนะครับไม้ที่5นะครับจะต้องย้ำไปที่ player เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วครับแต่ผมขอเตือนนะครับว่าใครที่เล่นบาคาร่านะครับต้องใจเย็นๆแล้วก็มีสติทุกครั้งนะครับเดี๋ยวไม้นี้นะครับผมขอย้ำไปที่ player ทั้งหมด400 บาทแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันด้วยกันเลยนะครับว่าไม้นี้จะออกไปตามเทคนิคไพ่ที่ผมได้นำมาใช้ในวันนี้หรือเปล่านั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเทคนิคไพ่ดีๆแบบนี้นะครับให้ดูคลิปนี้ให้จบเท่านั้นนะครับผมจะให้ไปที่ท้ายคลิปนั่นเองนะครับผมใครดูไม่จบก็คือไม่ได้แน่นอนนะครับเรามาลุ้นไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับเปิดมานะครับ3เข้า1เข้า4แต้มนะครับที่ player ครับยังมีลุ้นครับมีลุ้นใบที่3นะครับเปิดมาอะไรเข้าครับ ลดแต้มไปอีกนะครับผม2แต้มครับอ้าวยังเสมอนะครับผมยังรอดนะครับถือว่าไม่เสียนะครับไม้นี้ก็เสมอไปนะครับไม้ที่5นะครับถือว่ายังไม่เสียนะครับผม โอ้โหห้องค้างอีกแล้วนะครับผมไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไม้ต่อไปนะครับเราจะย้ำไปที่ player เป็นที่แน่นอนอยู่นะครับเราจะย้ำไปที่ player 400 บาทเลยแล้วกันนะครับและผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเทคนิคที่ผมได้นำมาใช้ในวันนี้นะครับผมยังไม่อยากให้ใครเชื่อผมไปทั้งหมดเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนดูแล้วก็พิจารณาด้วยตัวเองนะครับว่าเทคนิคที่ผมใช้นะครับมันได้จริงหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นไพ่ตานี้มาพร้อมกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะออกไปที่ player ตามที่ผมบอกหรือเปล่านะครับโอเคนะครับเปิดไพ่มาครับจะออกไปที่ player หรือ banker นั่นเองนะครับแต่ผมก็ยังมั่นใจนะครับว่าไม้นี้จะต้องออกไปที่ player เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วครับดูจากเขาไพ่ที่ผ่านๆมาของห้องนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เทคนิคที่ผมได้ใช้ในวันนี้ควบคู่ไปด้วยนะครับเปิดมา ป๊อก9นะครับเรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะครับได้มา800 บาทนะครับได้มา5ไม้ติดแล้วนะครับผมบอกแล้วนะครับว่านิ่มมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมบอกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับอย่ารอช้านะครับผมจะย้ำไปที่ player เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับไม้ที่7นะครับผมขอย้ำไปที่ player แล้วกันห้องค้างอีกแล้วนะครับ ย้ำได้ไหมลงได้ไหมโอเคลงได้นะครับขอย้ำไปที่ player 400 บาทนั่นเองนะครับผม ได้มา 5 ไม้ติดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่พร้อมๆกันเลยนะครับว่ามันจะได้ 6 ไม้ติดหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่เปิดไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับเปิดมานะครับใบแรกอะไรเข้าครับเปิดมาครับ6เข้าที่ player นะครับใบที่2 6แต้มนะครับผมเปิดมาครับ4แต้มจั่วใบที่3ที่ banker อะไรเข้าครับเรียบร้อยอีกแล้วนะครับได้อีกแล้วนะครับ6ไม้ติดแล้วนะครับวันนี้ได้มา800 บาทนั่นเองนะครับผมโอ้โหนิ่มมากๆนะครับ6ไม้นะครับผมบอกแล้วนะครับว่าเทคนิคที่ผมแนะนำมาใช้ในวันนี้นะครับมันได้จริงๆนะครับมันได้ผลจริงๆนะครับผมบวกกับที่ผมดูเขาไพ่ห้องนี้ด้วยนะครับมันตรงไปตามเทคนิคไพ่ที่ผมจะนำมาใช้ในวันนี้พอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าให้เสียเวลาครับผมจะย้ำไปที่ player เป็นที่แน่นอนอยู่เลยครับรอบนี้ผมขอย้ำไปที่500 บาทเลยด้วยกันครับเป็นไม้ที่8นะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่ไปพร้อมกันเลยนะครับว่าไม้ที่8นะครับจะ ตรงไปตามเทคนิคเขาไพ่ที่ผมได้นำมาใช้ในวันนี้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่ไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับว่า ไม้นี้จะได้หรือเสียนั่นเองนะครับเปิดมานะครับผม7เข้าครับ3แต้มนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นไม้ที่3กันนะครับว่าจะอะไรจะเข้า3แต้ม6เข้า9หลังดีครับเรียบร้อยดีครับเรียบร้อยดีครับได้มาอีก 1,000 บาทนะครับได้มา7ไม้ติดแล้วนะครับโอ้โหผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้ได้รัวๆเลยนะครับผมยังไม่โดนสักไม้ยังไม่เสียสักไม้เลยนะครับผมบอกแล้วนะครับวันนี้ผมมาจริงครับมาจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับไม้นี้ครับอย่าเสียเวลาครับผมขอย้ำไปที่ player เป็นที่แน่นอนอยู่เลยครับไม้นี้ผมขอย้ำไปที่ player ทั้งหมด500 บาทแล้วกันนะครับจะดูกันนะครับว่ามันจะได้เป็นไม้ที่8หรือเปล่าครับจะได้8ไม้ติดหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นไพ่พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับกับไม้ที่9นี้นั่นเองนะครับผมต้องขอบอกก่อนเลยครับว่าเทคนิคที่ผมได้นำมาใช้ในวันนี้นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับผมอยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งด้วยนะครับเปิดมาครับ3เข้า6แต้มนะครับผม ไม้นี้โดนนะครับไม่เป็นไรครับโดนไม้แรกนะครับแต่เราก็ได้มา7ไม้ติดเลยนะครับไม้แรกไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าเทคนิคผมแล้วนะครับเราจะเสียไม่เกิน3ไม้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม้ต่อไปมันขอพักดูเขาไพ่ก่อนแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นไปตามทิศทางไหนนั่นเองนะครับผมมันยังตรงไปตามเทคนิคไพ่ที่ผมแนะนำมาใช้ในวันนี้หรือเปล่านั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเวลาเราเล่นบาคาร่าทุกครั้งนะครับต้องใจเย็นๆแล้วก็มีสติทุกครั้งนะครับไม้ไหนที่เราไม่มั่นใจนะครับควรพักนะครับให้ลงเฉพาะไม้ที่มั่นใจเท่านั้นนะครับผมดูจากผมเป็นตัวอย่างนะครับเวลาผมมั่นใจไม้ไหนนะครับผมจะ all in ไปเลยนะครับส่วนไม้ไหนที่ผมไม่มั่นใจนะครับผมก็จะแทงน้อยๆหรือไม่ก็พักดูเขาไพ่ตานั้นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตาที่เราพักนี้ครับจะออกไปที่อะไรนั่นเองนะครับเปิดมานะครับ ตานี้ที่เราพักเนี่ยออกไปที่ banker นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับมันตรงไปตามเทคนิคไพ่ที่ผมแนะนำมาใช้ในวันนี้พอดีเลยนะครับตานี้ออกไปที่ banker นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตาต่อไปนะครับจะไปที่ไหนไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมจะต้องย้ำไปที่ banker เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมขอย้ำไปที่ banker ทั้งหมด 1,000 บาทแล้วกันนะครับไม้นี้ ไม้นี้ก็เป็นไม้ที่ 10 ของผมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไม้ที่ 10 นี้นะครับมันจะออกไปที่ banker ตามที่ผมบอกหรือเปล่านะครับผมขอแทงไปที่ 1,000 เลยนะครับ เพราะผมค่อนข้างมั่นใจมากๆครับว่าไม้นี้จะออกไปที่ banker แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมไปลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดมาครับ9เข้านะครับ เปิดใบที่ 2 มาครับ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมไม้นี้เสมอนะครับ6แต้ม ไม่เป็นไรครับ ถึงเสมอไม้นี้ครับ ไม้ต่อไปนะครับ ผมจะต้องย้ำไปที่ banker เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมอ้าวห้องค้างอีกแล้วนะครับ โอเค ไม้นี้ผมขอย้ำไปที่ banker นะครับ 1,000 บาทนะครับ ไม้นี้ผมก็ยังมั่นใจนะครับ ว่ามันจะต้องออกไปที่ banker เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าผมดูจากเขาไพ่ห้องนี้แล้วนะครับ มันยังตรงตามเทคนิคไพ่ที่ผมได้ใช้ในวันนี้อยู่นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับอย่ารอช้านะครับเดี๋ยวเราดูไพ่ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับว่าไม้ที่11 นี้นะครับ มันจะตรงไปตามเทคนิคไพ่ของผมหรือเปล่านะครับ เปิดไพ่ใบแรกมานะครับ อะไรเข้าเอ่ยครับ เปิดมานะครับ ขอบเข้านั่นเองครับ ใบที่ 2 อะไรเข้าครับ เปิดมาเรียบร้อยไหม0แต้มครับอ้าวไม่เป็นไรนะครับ8หลังนั่นเองนะครับผมยังมีดวงอยู่นะครับ ได้มา 1,950 บาทนั่นเองนะครับผมบอกแล้วนะครับ ผมมั่นใจไม้ไหนผมลงไม้นั้นแน่นอนนะครับผมก็ได้มาอีกนิ่มๆอีกไม้หนึ่งเลยนะครับ ไม้ที่ 11 นั่นเองนะครับ ห้องค้างมืดอีกแล้วนะครับผมไม่เป็นไรครับตามเทคนิคเขาไพ่แล้วนะครับ ไม้ต่อไปนะครับ ผมจะต้องลงไปที่แทงสวนไปที่ player นั่นเองนะครับผมโอ้โหแต่ห้องรู้สึกว่า lag ค้างมากเลย ลงไปที่player ทั้งหมด เท่าไหร่ดีปุ๊บอ้าวแทงไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าตานี้ผมพักดูเขาไพ่ไปเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะตรงไปตามเขาไพ่ของผมหรือเปล่านั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่ตาที่เราพักกันนี้แล้วกันนะครับ จริงๆก็ไม่ได้พักครับ แต่แทงไม่ทันนั่นเองนะครับผมเปิดมาแล้วครับ1แต้มนะครับ1แต้มที่เพจ2แต้มที่ banker นั่นเองเปิดมาโอ้โหตานี้รู้สึกโชคดียังไงก็ไม่รู้นะครับ ที่แทงไม่ทันนั่นเองนะครับเพราะออกไปที่ banker นั่นเองนะครับผม ห้องค้างบ่อยค่อนข้างบ่อยมากเลยนะครับ โอเคอ้าวอันนี้ค้างยาวเลยนะครับผม อ้าว นิ่งเลยนิ่งเลย ไม่เป็นไรครับรอมาแล้วครับ เหมือนจะเปลี่ยนคนเปิดไพ่พอดีเลยนะครับผมห้องก็ค้างพอดีเลยนะครับ แล้วผมอยากจะบอกทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมสำหรับคนที่อยากเล่นบาคาร่ามือใหม่แล้วก็มือเก่านั่นเองนะครับถ้าคุณยังอ่านเขาไพ่ไม่เป็นครับคุณไม่มีเทคนิคเขาไพ่นะครับผมยังไม่อยากให้คุณลองเล่นบาคาร่านั่นเองนะครับผมแล้วสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากได้เทคนิคแบบนี้นะครับผมก็อยากให้คุณดูคลิปนี้ให้จบเท่านั้นนะครับผมไม่อยากให้คุณเชื่อผมไปซ้ำหมดเลยนะครับอยากให้คุณตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับแล้วก็พิจารณาด้วยตัวเองนะครับว่าเทคนิคไพ่ที่ผมใช้นะครับมันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับแล้วถ้าเกิดใครสนใจจริงๆนะครับผมจะให้วิธีว่าจะเอาเขาไพ่แบบนี้มาจากไหนที่ท้ายคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจจริงๆเท่านั้นนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ดูคลิปนี้จบเท่านั้นนั่นเองนะครับผมจะไม่ให้ใครมั่วนะครับผมจะให้เฉพาะคนที่สนใจจริงๆนะครับเดี๋ยวไม้นี้นะครับผมขอลงไปที่ player แล้วกันนะครับ500 บาทนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าไพ่ ไม้ที่ 12 นี้นะครับมันจะเป็นไปตามเทคนิคไพ่ของผมหรือเปล่านั่นเองนะครับผมแต่ผมก็ยังค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าไม้นี้นะครับจะต้องออกไปที่ player เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นไพ่พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับว่าไม้นี้จะออกไปที่ player หรือ banker นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราเปิดไพ่ใบแรกกันมานะครับเปิดมานะครับ ขอบเข้ามาเลยนะครับไม้ที่2 9เข้าปอก9ดิครับ7แต้มเรียบร้อยนะครับได้มา 1,000 บาทแบบนิ่มๆกันเลยนะครับผมโอ้โหไม้ที่2นี้ก็ได้มาอีกแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นครับอย่ารอช้านะครับไม้ต่อไปนะครับตามเทคนิคไพ่ของผมแล้วนะครับเราจะต้องแทงสวนไปที่ banker เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมขอแทงสวนไปที่ banker แล้วกันครับไม้นี้ผมขอแทงไปที่700 บาทแล้วกันนะครับผม700 บาทที่ banker นะครับผมก็ยังมั่นใจนะครับว่ายังไงไม้นี้ก็ยังออกไปที่ banker เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับอย่างวันนี้นะครับผมขอแทงไปที่15ไม้แล้วกันนะครับแล้วผมจะขอพักก่อนนะครับเพราะว่าเทคนิคไพ่วันนี้นะครับผมจะเอามาแค่15ไม้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่ไม้13นี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะออกไปที่ banker ตามที่ผมบอกหรือเปล่านะครับเปิดมา10เข้านะครับ player 5แต้มนะครับ banker จั่วมา6เข้า6แต้มครับได้มาแล้วครับ 1,365 บาทนะครับถึงห้องจะค้างก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เราก็ยังได้กำไรอยู่นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ได้กันมารัวๆเลยนะครับจากสถิตินะครับผมที่ผมเล่นบาคาร่ามาเป็นร้อยๆห้องนะครับโอกาสชนะของผมที่ 80% ครับโอกาสเสียของผมมีแค่ 20% เองนะครับผมบอกก่อนเลยนะครับว่าที่ผมบอกมาเนี่ยครับเป็นสถิติที่ผมเล่นจริงนะครับเป็นร้อยๆห้องเลยนะครับถ้าพูดจริงๆก็คือเป็นพันๆห้องเลยนะครับที่ผมเล่นมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม้นี้นะครับผมขอลงไปที่ banker เป็นที่แน่นอนอยู่นะครับผมขอย้ำไปที่ banker ทั้งหมด900 บาทแล้วกันนะครับไม้นี้ โอเค ผมบอกเลยนะครับว่าไม้นี้จะต้องได้แน่นอนนะครับผมดูเขาไพ่แล้วนะครับมันตรงไปตามเทคนิคเขาไพ่ผมอยู่นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเราลุ้นไพ่ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับเปิดมาขอบทั้งคู่นะครับใบที่2 player 6แต้มนะครับเรียบร้อยมาเรียบร้อยป๊อกอีกแล้วนะครับ banker ป๊อก8ได้มาอีก 1,755 บาทนั่นเองนะครับวันนี้ได้รัวๆเลยนะครับผมบอกแล้วนะครับเพียงแค่ทุน200 บาทคุณก็ทำกำไรหลักครึ่งหมื่นได้เลยนะครับผมและไม้นี้นะครับก็เป็นไม้สุดท้ายของผมแล้วนะครับเป็นไม้ที่15นั่นเองนะครับมันสุดเทคนิคไพ่ที่ผมได้นำมาใช้ในวันนี้พอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม้นี้นะครับผมขอย้ำไปที่ banker เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมขอย้ำไปที่ banker ทั้งหมด 1,000 บาทละกันนะครับผมโอเคจะแทงได้ไหมเนี่ยโอเคยังแทงได้นะครับย้ำไปที่ 1,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผมจะได้ลุ้นไหมเนี่ยไพ่ห้องค้างอีกแล้วอ้าวยังได้ลุ้นครับยังมีลุ้นนะครับผมไม้สุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะออกไปที่ banker หรือเปล่านั่นเองนะครับผมเปิดมา3เข้าครับ ป๊อก9เรียบร้อยนะครับได้มา 1,950 บาทนะครับผมไม้สุดท้ายนี้ก็ได้กำไรมาแบบนิ่มๆกันเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเทคนิคไพ่ดีๆแบบนี้นะครับผมจะให้ไปที่ท้ายคลิปนั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็มีสิทธิพิเศษสำหรับคนที่ดูวิดีโอนี้ตั้งแต่แรกจนจบเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจเท่านั้นนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้เปิดคอร์สสอนเทคนิคลับลิงลมนะครับผมหรือเทคนิคบาคาร่าที่ผมได้คิดค้นขึ้นมาเองนะครับแล้วก็สอนวิธีอ่านกราฟนะครับและที่สำคัญนะครับผมมีกลุ่มนำเล่นตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับผมโดยที่ผมจะนำเล่นเองนะครับวันละ 5 รอบนะครับแล้วอย่างที่บอกครับทุกอย่างฟรีนะครับผมทุกอย่างฟรีสำหรับคนที่สนใจและดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วเท่านั้นนะครับผมจะทิ้งที่ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วเจอกัน